สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 จ้ะ มื้อนี้เข้าป่าจ้ะ มาหาผักคอนแคน ยอดคอนแคนจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่าสิหมานบ่ ตอนนี้กำลังย่างหาจ้ะ ยังบ่ทันได้พ้ออยู่จ้ะ ป่าผักคอนแคนก็หลายอยู่จ้ะ แต่ว่ามันบ่ทันออกดอก ตัวนี้ก็ต้นคอนแคนจ้ะ ต้นคอนแคนแต่ว่าบ่ออกดอก ปีนี้คาดว่า ดอกคอนแคนจะออกหน่อยจ้ะ เพราะว่าไปหม่องใดก็บ่ค่อยออก หมายที่มามื้อนี้ก็วัดภูพระลานสูง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเด้อจ้ะ นี่ก็จะเป็นต้นลักษณะต้นคอนแคนค่ะ จะคล้ายๆ ต้นวาสนาจ้ะ นี่ใบมัน ใบ ลำต้นจะเป็นลักษณะนี้จ้ะ ตอนนี้ก็หมุนป่าจ้ะ หาหม่องมันออกดอกอยู่จ้ะ ออกดอกก็มันยาวพุ้น ยาวพอเก็บกินแล้ว ค่อยเด็ดเอา น้อยๆ ก็ยังบ่ทันได้เอาเด้อจ้ะ ฮกเติบ จั่งว่าผักราคานี่ ผักชนิดนี้มันราคาแพงจ้ะ มันหายาก แต่ว่าต้นมันนั้นมีหลายอยู่จ้ะ แต่ว่ายอดดอกมันบ่ออกซุต้น ตอนนี้ก็มาป่าฮกเติบจ้ะ ขี่รถชั่วโมง ประมาณชั่วโมงครึ่งจะมาถึง ขามาอย่างเดียวชั่วโมงครึ่ง ย่างอีกก็สิประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะ เพื่อสิพ้อ แถวไกลๆมันก็บ่ทันออกจ้ะ วันนี้มากันสามคนจ้ะ นี่พ่อกับแม่แล้วก็หนู ให้จังสิ
เอาเก็บ เก็บเลยบัดแม่ไทย
มาพ้อแล้วจ้ะ ดอกคอนแคน ดอกงามจ้ะ พ้ออยู่นี่สองดอกค่ะ มาดิ ส่ำนี้ก็พอเก็บได้แล้วจ้ะ แม่ปิดเลย มาพ้อแล้วจ้ะ ย่างมา 1 ชั่วโมงจ้ะ มาพ้อดอกเดียว ดอกมันสิจ่อยๆเลยจ้ะ เพราะว่าลำต้นมันหน่อย
ดอกนึง ดอกนึง
พ้ออีกแล้วจ้ะ
โอ้ เป็นเหี่ยวแท้
โอ้ ดอกน้อยแฮงจ้ะ แต่ว่าดอกส่ำนี้พอเก็บแล้วเด้อจ้ะ
เหงาแล้ว
น้อยแต่มันยาวเลยอะ
สองดอก
เอาเนี่ย
ผักคอนแคนบ่ทันได้จ้ะ แต่ว่ามาพ้อเห็ดกระด้าง เก็บเห็ดกระด้างไปไว้ถ้าซุปก่อนจ้ะ อู้ เก็บง่ายแฮงจ้ะ อุ้ย คือเหนียวแต่ตัวนี้บัด เอาแต่ดอกใหญ่ๆมันจ้ะ บ่ได้คอนแคน คอนแคนจักสิได้บ่ได้ก็เอาเห็ดก่อนจ้ะ เห็ดกระด้าง สามารถกินได้เด้อจ้ะ เห็ดกระด้าง เอาไปแช่น้ำ ไปซุป แช่น้ำมันก็อ่อนคือเก่า
เก็บได้ง่ายใช่ไหม เก็บง่ายอยู่
เก็บยากอยู่จ้ะ ควันนี่คนคือสิบ่เห็น มันก็เลยอันเหลือหลงเหลือ อายุดอกเต็มตา เอาไปซุปใส่เส้นจ้ะ ใส่งาหอมๆ ขั่วหอมๆ ของมันเลยจ้ะ
เบิดบ่
ได้ซ้ำนี่ล่ะ
ผู้ป้อม
ตอนนี้ 10 โมง 50 จ้ะ
บ่ทันได้พัก ได้พัก
บ่ทันได้พัก
กินข้าวก่อน
เพิ่นว่าพักกินข้าวก่อน
กินข้าวช่วงค่ำๆ มาแต่เฮียน บ่อยาก หิวข้าวบัด บ่ได้ห่อหยังมาเด้พี่น้อง
อ๋อ แต่บักขามจะมากินข้าว
ห่อกับบักขามหวาน
ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อจ้ะ
ก่อนกินข้าวก่อน มีบ่มีแฮงย่าง
เอา
ย่างขึ้นภูสั้นจ้ะ
พูดย่ายหนูก่อน
ขึ้นมาหอดแล้วค่ะ เป็นหลังภู เมื่อยแห้งจ้ะ ส่องนุก ส่องย่ายก่อน ยังไม่ทันได้ถึงอยู่จ้ะ หอบ หอบเมื่อยแห้งจ้ะ หาอยู่นี่เด้อแม่ ไม่เป็นขี่บ่นี่
ขี่ผ่านฮะ
ขี่ผ่านบ่
แล้วขี่ผ่าน มันจะเป็นเม็ดคลอแคล
มาพอแล้วจ้ะ
แล้วก็พ่อเลยบ่า
ตัวนี้ดอกบ่อันนี้ปานใดจ้ะ
อันนี้ก็พ่อเอาเลย
ดอกบ่งามปานใดแต่ว่าก็พอเอาแล้วจ้ะ
มา
พอแล้วจ้ะ ดอกที่สวย
ดอกเหี่ยวเอาโลด อุ้ย
อุ้ย
บ่เป็นหยัง หักกันกระโปรงใหม่คือเก่า นี่นี่นี่ น่ะ
ยาวบ่
ตัวนี้ยาวแล้วจ้ะ นี่ ซ้ำนี้พอดีกินเลยจ้ะ
โอ้ย เอา
นี่นี่ เที่ยวนี่น่ะ
นี่มันเป็นยาวเลยนะ แต่ยาวกว่านี้บาดแข็งเลยบาด
คันได้พ้อก็พ้ออยู่เรื่อยอยู่จ้ะ มันออกเป็นกลุ่มเป็นกอ
เป็นหม่อง
เป็นหม่องมัน นี่บ่ เห็นบ่
นี่นี่ ย่างนั่น มันทั้งเครื่องมีบ่นั่นตัวนี้
ตัวนี้มีบ่ บ่มี ตัวนี้มีอยู่จ้ะ ก็ได้แล้วล่ะจ้ะ
เอาเลย
อุ้ย
มันบ่เป็นหยังดอก มันก็หักแล้ว
มันพลอย
นี่กระโปรงใหม่ นี่บ่
โอ้ย ตัวนี้มันเป็นงานเก่ามัน โอ้ย บ่มี
ปูน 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 นี่ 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 ปูน ปูน ต้น ปูน ปูน
เอ้ยจ้ะ
โอ้ มันหนอก มันน้อย นี่ มันน้อย เดี๋ยวมันยังน้อยอยู่นี่
นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มันสิพอเอาได้บ่
เอาโลดนั่น เออ เอาได้อยู่นั่น ดอกน้อยๆ เหี่ยว
เพิ่นว่าเอาได้ เอาได้เลยจ้ะ แถวนี้คือจังมันบ่ค่อยอันนี้ปานใด ได้บ่แม่ มีบ่นี่
บ่ บ่มี
พอแล้วจ้ะ อีกดอกหนึ่ง ตัวนี้ดอกยาวเติบจ้ะ อู้ งามแฮงเลย
เอาไปทางไหน
บ่ถ่ายเลย
กำลังพาไปอันนี้จ้ะ สิพาไปเบิ่งวิวหลักล้าน
อู้น้ำ
สิมาพักกินน้ำจ้ะ ไปเบิ่งวิวหลักล้าน หานำกรุงเทพฯ กรุงไทยบ่ได้จ้ะ วิวจั่งซี้ ภูเขาสุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งจ้ะ ว่างามส่ำใด บู๊ย
โอ้ย กินน้ำกินในก่อน
วิวงามแฮงจ้ะ
จุดชมวิว จุดกินน้ำกินใน พักผ่อน
เทิงได้มาเก็บผักคอนแคน เทิงได้มาชมวิวหลักล้าน
อ้ำ
จ้ะ มาสรุปยอดได้ค่ะ ได้เห็ดกระด้างจ้ะ กับคอนแคนบ่หลายดอกจ้ะ กระด้างพอได้ไปซุปจ้ะ เพราะว่าคอนแคนป่านี่มันว่าอันบ่ค่อยออกจ้ะ มันบ่ทันได้ออก
มาบ่ถืกโซน
มาบ่ถืกโซนแน่จ้ะ ก็สิได้กลับแล้วจ้ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มอินดี้เด้อจ้ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ขอบคุณจ้า